สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสขอเราเท อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวเป็นสายฟรีไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลย ก็จะใส่ชุดฟรีไปหมดเลยนะครับผมทุกชิ้นนะครับที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นชุดจาก จี เอ็ม แจกหมดเลยนะครับก็คือชุดฟรีทั้งหมดเลยนะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้เลยนะครับและก็วันนี้ครับก็เปลี่ยนชื่อแล้ว ตอนนี้ก็ใช้ชื่อมหาเทพจักกี้อยู่เนาะและก็สำหรับวันนี้ครับอยู่แรงแกนห้าดาวเหมือนเดิม ตอนนี้แต้มก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตามนี้เลย และก็ครับสำหรับชุดวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ได้มาจากโกรอยัลนะครับอันนี้ก็เป็นแว่นฟรีสำหรับอันนี้ก็เป็นของฟรีเหมือนกันนะครับสำหรับที่แต่งหน้าเนาะและก็สำหรับเสื้อตัวนี้ครับเป็นเสื้อแชมเปี้ยนนะครับฟีนิกซ์ฟอร์นะครับก็ได้มาฟรีเหมือนกันตอนนี้ก็แจกอยู่นะครับแล้วก็กางเกงตัวนี้นะครับก็ฟรีแล้วก็สำหรับรองเท้าอโลครับก็ฟรีเหมือนกันนะครับตามนี้เลย แล้วก็ครับสำหรับท่าทางวันนี้ครับก็จะมีประมาณนี้เนาะท่าทางแรงแกนครับแล้วก็ครับถ้าให้หัวใจครับอันนี้เอาเผื่อไว้จีบสาวเนาะสายฟรีจีบสาวเป็นไงของจริงบอกเลยนะครับแล้วก็ท่าปักธงแล้วก็ท่าใหม่ครับเป็นท่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับอันนี้บอกเลยว่าหล่อๆเท่ๆนะครับผ่ามิติแล้วก็ปืนออกมาโอ้โหหล่อเท่จัดนะครับแล้วก็ลูกซองมังกร แล้วก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ต่อด้วยสกาเลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับปิดท้ายไปด้วย เอ เค มังกรนะครับตามนี้นะครับผมบอกเลยว่าตึงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้บอกเลยว่าใส่เต็มนะครับแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่อยู่ด้วยเนาะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม resale นั่นเองนะครับกล้ามท้องนั่นเองนะครับหยินหยางอันนี้บอกเลยว่าโคตรตึงนะครับสำหรับชุดนี้ก็คือชุดนี้พี่มีหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ได้สุ่มให้ดูเนาะก็ไม่รู้จะสุ่มไปทำไมเหมือนกันนะครับก็คือมีครบทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ ตอนนี้ก็เหลือห้าวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับกำหนดเวลานะครับเจ็ดวันเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยเนาะตอนนี้ก็เหลือห้าวันแล้วนะครับก็สุ่มห้าครั้งครับสองร้อยเจ็ดสิบเพชรหนึ่งครั้งก็หกสิบเพชรนะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโซนไปแอคเลยดีกว่านะครับผมไปเลยครับทุกคนครับ let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้สิบเก้าคนนะครับเราต้องไปหาจุดแอคโชว์ของหน่อยแหละนะครับเราต้องโชว์ของนะครับทุกคนคนเยอะแบบนี้ครับเราต้องโชว์แอคปักธงหน่อยละกันนะครับด้านหน้าไหมจัดไปครับด้านหน้าตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีผู้บ่าวโมเอฟอยู่ครับชื่ออะไรเนี่ย อ่านว่าไงเนี่ยครานก๊อตเหรอน่าจะใช่นะครับชื่อกรานเปล่าน่าจะชื่อกรานนะครับแล้วก็คนนี้ล่ะผู้สาวอ่านว่าไงเนี่ย จิรนันท์เหรอน่าจะใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีสาวตึงๆอยู่ครับชื่ออะไรเนี่ยชอบแมวฮะอุ๊ยบ้านเรามีแมวนะหมาเป้าหมาเป้าหยอกหยอกครับแล้วก็ผู้บ่าวคนนี้ครับจีบสาวอยู่ชื่อน้องฟีดนะฮะแล้วก็คนนี้ล่ะผู้สาวชื่ออะไรเนี่ย นายหญิงครับผมเรายืนแอคดีกว่าครับทุกคนครับมาครับทุกคนครับปักธงแอคเลยดีกว่ามาเราต้องจัดหน่อยละกันนะครับทุกคนตรงนี้แหละมาหนึ่งสองสาม
Acting like a pro. Oh, baby, let's go.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีนั่นแน่ของจริงบอกเลยแล้วก็ท่านี้ไปครับนั่นแน่ท่าใหม่ครับเฟี้ยวๆเลยแล้วก็ต่อไปครับลูกซองมังกรตามไปจัดไปครับของจริงจัดบอกเลยตึงนะครับตัวตึงตัวตึงแล้วก็ครับตอนนี้ครับมีน้องๆครับมาหาผมด้วยโอ้โหอย่างเอาน้องๆอย่างเอาครับแล้วก็สกาไปหนึ่งทีจัดไปเฟี้ยวๆถุงให้หน่อยฮะ อีอย่างว่าถุงให้หน่อยคืออะไรทุกคนปักให้หน่อยเหรอใช่ปะผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ไฟลอยอุ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะผู้สาวผู้สาวจะมาตั้งชื่ออย่างนี้ไม่ได้นะครับโอ้โหติดคุกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็ครับ เอ เค มังกรไปหนึ่งทีนั่นแน่ของจริงบอกเลยของจริงแล้วก็น้องบอกปักให้หน่อยอาจจัดไปให้น้องหนึ่งทีปึ้มตรงนี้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 เมื่อกี้ผมเห็นผู้สาวครับไปยืนแอคอยู่ผู้สาวชื่ออะไรเนี่ย ผู้สาวชื่ออ่านว่าไงเนี่ยโลลี่หรอน่าจะใช่นะครับผู้สาวชื่อโลลี่นะครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนแอคไปจัดไปครับตอนนี้โอ้โหคนในห้องครับมาย่อกับผมใหญ่เลยน้องชื่ออะไรเนี่ย น้องชื่ออะไรเนี่ยชื่อยายครับ add น้องดีกว่าครับอ้าว add ไม่ได้หรอ add ใหม่ครับจัดไปหนึ่งทีพี่คะ แล้วก็อันนี้ไปหนึ่งทีครับแน่เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องมาทุกคนเฮ้ยอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะมาตั้งอะไรเนี่ยมาตั้งอะไรครับเนี่ยใครใครตั้ง นั่นแน่ผู้สาวผู้สาวตั้งนี่ว่าเฮ้ยอย่าหาทำเด้อผู้สาวผู้สาวอย่าหาทำเด้อ ยิงไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงอีกทีนึงปึ้มเข้าให้ ไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องดีกว่าครับรู้สึกว่าห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้สิบสี่คนเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่านะครับตรงนี้ครับมีผู้สาวตึงๆอยู่ สองสาม คนนะครับผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อฟ้าทองครับให้หัวใจครับหนึ่งทีอ้าวเขาช็อกตายไปแล้วดูดิอ้าวเด้งขึ้นมาอีกรอบโอ้โหเกินไปนะครับท่าทางอะไรวะเนี่ย แล้วก็ให้หัวใจอีกทีนึงละกันนะครับจัดไปครับท่าทางอันนี้ครับมันอยู่ในไหนอะสิทธิ์ขั้นสูงเหรอใช่ปะไม่รู้ครับอันนี้พี่ไม่รู้นะน่าจะใช่เนาะอ้าวเขาออกแล้วโอ้โห ท็อปทอวะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ครับชื่ออะไรเนี่ย วาวา yes นะครับโอ้โหชอบมากเลยคำว่า yes เนี่ยทุกคนโอ้โหโคตรชอบครับให้หัวใจไปหนึ่งทีตั้นแน่ของจริงว่ะแล้วก็เขาขำผมเฉยเลยโอ้ท้อว่ะทุกคนโดนสาวขำโดนสาวออกหนีโอ้ท้อว่ะทุกคนชีวิตผมต้องมาเจออะไรวะเนี่ยนะครับปักธงไหมทุกคนต้องปักธงแอคแล้วแหละนะครับจัดไปหนึ่งทีมาครับทุกคนครับปักธงแอคเลยดีกว่ามาแล้วก็นะครับปักธงเสร็จนะครับเราค่อยกดท่าอื่นต่อนอกมาครับหนึ่งสองสาม
Yeah, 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 yeah.
แล้วก็ถ่ายแรงแกนแอคไปหนึ่งทีนั่นแน่ของจริงแล้วก็ท่าใหม่ไป ของแท้แน่นอนนะครับท่านี้บอกเลยนะครับไม่มีการก๊อปหรือว่าลง mod ทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ครับปักธงอีกทีนึงมีน้องๆนะครับชอบมาบอกว่าพี่ท็อปพี่ลง mod เหรอลง mod กับผีอะดิเห็นไหมถ้าลง mod สาวจะไม่เห็นนะครับเห็นไหมตอนนี้สาวมาแบบว่ามุดเราด้วยนะครับโอ้โหของจริงบอกเลยแล้วก็ฐานแรงแกนอีกทีนึงแล้วก็ครับแกล้งบอกรักสาวหน่อยแล้วกันนะครับจัดไปหนึ่งทีปักธงปึ้มแล้วก็ รักนะครับรักนะครับนั่นแน่ของจริงบอกเลยแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ใส่ไปหนึ่งทีโอ้โหของจริงจัดนะครับชายคนนี้แล้วก็ด้านหลังยิงอะไรกันก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ลูกซองมังกรตามไปจัดไปหนึ่งทีฮะทุกคนครับแล้วก็ต่อไปครับสกาไป จัดไปครับผมเดี๋ยวรอท่ามังกรเสร็จก่อนเนาะแล้วก็ครับสกา นี่ของแท้บอกเลยแล้วก็พิมพ์แกล้งไปดิ ผมอ่ะของจริงนะครับนี่ ของแท้แน่นอนแล้วก็ฐานรังแกนแอคไปหนึ่งที เยดเค อย่างเฟี้ยวครับ แล้วก็พิมพ์ไปก่อนครับ ผมโคตรเฟี้ยวนี่ บอกเลยของแท้นะครับผมแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยหยามนะเราเนี่ยเฮ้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 ยนี่ปักธงนี่ปักธงนี่เฮ้ยหยามพี่เหรอน้อง ไม่ไหวเลยนอนนะฮะ จัดไปหนึ่งทีแล้วก็ฐานแกนใส่น้องไปหนึ่งทีโอ้โหบอกของปลอมแต่ว่ามาขออันนี้ก็ไม่เอานะครับเอาไปยกให้นะครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ มาเอาไปมาเอาไปน้องน้องมาเอาไปเฮ้ยของปลอมเฮ้ยไม่ใช่ขอแหละน้องพิมพ์ว่าของปลอมเฮ้ยเจ้าเหรอไม่ได้เอาท่าปัดคอมานั่นเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยน้องอย่าเฟี้ยวอย่าเฟี้ยวกับพี่นะครับโอ้โหเกินไปนะครับน้องดูถูกเราวะทุกคนไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องดีกว่าครับน้องคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยให้หัวใจไปหนึ่งทีโอ้โหชื่ออะไรเนี่ย อ่านว่าไงวะไม่รู้นะครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนน้อยครับตอนนี้สิบสามคนเนาะเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่าครับตอนนี้ครับคนกำลังเข้ามาครับเราไปหาผู้สาวคนไหนดีคนนี้ก็ได้ครับชื่ออะไรเนี่ย อ่านว่าไงอ่ะสีแก้วเหรอน่าจะใช่นะครับให้หัวใจไปครับหนึ่งทีจัดไปผู้สาวย่อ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 อ้าวผู้สาวนิ่งครับเฮ้ยย่อและย่อหน่อยแล้วกันนะครับจัดไปแล้วก็ให้หัวใจผู้สาวไปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับผู้สาวสายเติมว่ะโคตรเฟี้ยวครับแล้วก็ไอ้นี่มันเหงาเหรอมาเต้นไก่ใส่เราเฉยเกินไปนะครับแล้วก็ย่อย่อย่อแล้วก็ให้หัวใจผู้สาวอีกทีละกันนะครับผมแล้วก็ส่งอันนี้ไปหนึ่งทีครับ อะไรของมันเนี่ยฮะ เหงาเหรอสงสัยเหงานะครับเวอร์มุดสาวดีกว่าครับเอ้ยไม่ต้องมุดนี่ว่า เห็นลายหลังเราเปล่าอีหยังวะ เย็ด พิมพ์มาดิ เย็ด หยามด้วย อย่างเอาครับทุกคนชื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยโคตรเวอร์บอกเลยว่าโคตรเวอร์ เฮ้ยเวอร์เกินบางทีเวอร์เกินไปนะเวอร์นะจริงๆเวอร์นะไอ้นี่มันเวอร์นะทุกคน เวอร์เกินบางทีอ่ะไก่กุ๊กกุ๊กพุ้นนะเกินไปนะครับแล้วก็ครับท่าใหม่ใส่หน้ามันไปหนึ่งทีแล้วกันนะครับผมนั่นแน่จัดไปหนึ่งที เอาเรื่องนะบอกเลยเย่เต้นไก่ใส่ด้วยนะครับถามก่อน เฟี้ยวเปล่า เราอ่ะจัดไปหนึ่งที เยสเอาว่ะเฟี้ยวหล่อด้วยเยสเอาว่ะเฮ้ยคำเดียวกันด้วยเฮ้ยอย่างเอาเฮ้ยเวอร์ เวอร์เวอร์นะเองเนี่ยนะเวอร์นะเฮ้ยรู้ใจนะแล้วก็พิมพ์ไปก่อน เฟี้ยวครับ เฟี้ยวครับนั่นแน่ของจริงว่ะแล้วก็ครับอันนี้ไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับจัดไปนั่นแน่ของจริงว่ะบอกเลยแล้วก็ครับ เอ เค มังกรไหมจัดไปไหมหนึ่งที เอ เค มังกรไปมหาเทพหนึ่งหนึ่งเปล่าเย้เก้เอาว่ะเอาชื่อเรามาพูดด้วยว่ะทุกคนโอ้โหแล้วก็ถามก่อนอยากตื่นเต้นเหรออยาก ตื่นเอ้ยพิมพ์ผิดครับอยากตื่นเต้นเหรอ เอาดิเอาดิอ๋อเปล่าเฮ้ยโดนท้าหนึ่งหนึ่งว่ะทุกคนอยากตื่นเต้นเหรอเออนะครับเราต้องถามอย่างนี้เว้ย มันเฟี้ยวนะไอเนี้ยมันฟอร์มเฟี้ยวนะอยากว่ะไก่ๆโอ้โห พี่อยาก ตื่นเต้นนี่ว่ะ เอาว่ะของจริงว่ะแล้วก็ครับ ถ่ายรังแกนอัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วกันนะครับผมแล้วก็ปักธงแม่มาหนึ่งสองสาม
Ay, shawty rocking chrome hard jeans and a Moncler jacket.
เย็ดโคตรเท่บอกเลยโคตรเท่แล้วก็ลูกซองมังกรจัดไปอีกหนึ่งทีโอ้โหท้าหนึ่งหนึ่งด้วยโอ้โห ท้ามหาเทพหนึ่งหนึ่งเฉย เกินไปว่ะทุกคนเฮ้ยมันเกินไปจริงนะแล้วก็ลูกซองมังกรอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอยากตื่นเต้นเย็ดเก้โคตรเฟี้ยว แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ อัดหน้าไปหนึ่งที งัดมาสักท่าดิ มันต้องอย่างนี้ไว้ทุกคนแล้วก็ครับฐานแรงแกนอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับโอ้โหไอ้นี่มันอยากตื่นเต้นเฉยแล้วก็ฐานแรงแกนอีกทีนึงรัวๆไปฐานแรงแกนรัวๆครับนั่นแน่ อยากโดนไก่ยิงเย็ดเอาว่ะเอาว่ะบูลลี่ว่ะแล้วก็ถามใหม่ดิอะไรนะ อะไรนะ เมื่อกี้แบบว่าแกงอ่านไม่ทันนะครับทุกคนโอ้โหไอ้นี่มันอยากตื่นเต้นว่ะเอาไหมมหาเทพเยสแล้วก็ผู้สาวบอกปักอีกจัดไปผู้สาวแล้วก็รัวๆไปจัดไปรัวๆแล้วก็ท่าสกาไปหนึ่งทีแล้วกันนะครับจัดไปครับผม โอ้โหไม่ไหวเลยนะครับไอ้นี่มันชื่ออะไรเนี่ยลืมชื่อแล้วนะครับ อะไรเนี่ยอ่านอ่านว่าไงอ่ะไม่รู้นะครับลืมแล้ว อ่า อ่านว่าไงวะ แคชเชอร์เหรอไม่น่าใช่นะครับ อ่าอะไรวะ ชาอะไรของมันก็ไม่รู้ผมลืมอ่ะตอนแรกผมพูดชื่อมันถูกเลยนะหนึ่งหนึ่งเปล่ากุ๊กกุ๊กเยสเกอย่างเอา อย่างเอา ผมลืมชื่อมันเลยทุกคนตอนนี้แบบว่าในหัวผมมีแต่คำว่าหนึ่งหนึ่งครับแล้วก็ add เลยทุกคน add เลยนะครับ add เลยครับอ้าว add ไม่ได้อีกอ้าวเปิดวงเลยเนี่ยฮะใครมาเปิดวงฮะไม่รู้นี่ add เลยรับเพื่อนดิเฮ้ยรับเพื่อน มาดิอยากตื่นเต้นเยสเกเฮ้ยไม่ไม่รับเพื่อนอ่ะ รับดิเออมันต้องอย่างนี้เว้ยแล้วก็ถ่ายรังแกนอีกทีนึงไปดีฝ่าผู้สาวบอกโอ้โห ให้หัวใจสาวดีกว่านั่นแน่ของจริงกับผู้สาวผู้สาวชื่ออะไรนะนะสีแก้วนี่หว่านะครับให้หัวใจผู้สาวอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ นี่ไม่ใช่ให้หัวใจดี add สาว add สาวเออแล้วก็ปักธงหนึ่งทีแล้วกันนะครับจัดไปหนึ่งทีรัวๆไปแล้วก็ถ่ายรังแกนไปแล้วก็ พิมพ์มาเลย พี่จ๋า ออกมาค่ะจัดไปครับผมนี่พี่จ๋าออกมาค่ะเฮ้ยวันนี้เราเป็นผู้ชายนี่หว่าแล้วเราจะมาไอ้นี่ได้ไงวะไอ้นี่บอกไอ้หัวซีซั่นหนึ่งเหรอ <laughs> เกินไปนะครับทุกคน อยากตื่นเต้นเฉยไอ้นุ่นบอกแอคเพื่อ เพื่อผู้หญิงครับ หยอกหยอกหยอกแล้วก็ปักธงอีกทีนึงปึ้มแล้วก็ บอกก่อนออกมาจ้า ไปครับทุกคนครับหนึ่งหนึ่งกับมันดีกว่านะครับไปครับทุกคน let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวขอซื้อปืนก่อนเนาะจัดไปครับ Desert Eagle และก็ครับไอวอลและก็กรอบสองครับเช่นเคยครับไปเลยครับทุกคน let's go ครับบอกเลยว่าเราต้องจัดการไอ้คนนี้ให้ได้นะครับผมแต่ว่ามันตึงนะผมบอกก่อนนะครับไปเช็คสกอร์มาแล้ว ตึงจ๋าเลยอ่ะ ไปครับทุกคนครับ let's go ครับผม สเต็ปเรายังคงที่นะฮะ
First blood.
ชิวๆอะครับบอกเลย พอดีว่าตึงเกินนะครับอะไรเงี้ยนะครับทุกคนครับ วินแรกก็แบบว่าแป๊บเดียวเองนะไม่นานนะครับ จัดไปแบบว่าเข้มๆเลย ผมบอกเลยว่าเอาจริงครับวันนี้แบบว่ามาเข้มครับ ด่านนี้ครับตอนนี้ลงสีซะด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนครับยังไงยังไงเอาไง ไม่รู้แล้วตอนนี้ครับใส่อย่างเดียวนะครับผม กดให้ยับครับกดให้ยับไปครับทุกคน let's go ครับผม นั่นแน่ โอ้ยไม่โดน ไอวอลแดงด้วย
First blood.
เฮ้ย เวอร์ช็อตเมื่อกี้เวอร์บอกเลยว่าเวอร์เวอร์จัดบอกเลยช็อตเมื่อกี้แบบว่า เทพเจ้าเลยครับมหาเทพจักกี้นะครับดูชื่อไว้ก่อน บอกเลยว่าตัวตรึงนะครับตัวตรึง ไม่ใช่ตึงนะตรึงครับผม ไปครับทุกคน let's go ครับยังไม่ซื้อปืนอื่นเนาะขอ Desert Eagle ก่อนนะครับ เดี๋ยว win หน้าค่อยซื้อปืนอื่นนะครับทุกคนไปครับเราต้องรีบจบนะครับแบบว่าแป๊บเดียวอะไรเงี้ยนะครับเจ็ดศูนย์อะไรเงี้ยเนาะต้องจัดแล้วแหละนะฮะจังหวะนี้ต้องเจ็ดศูนย์แล้วแหละ ไปครับทุกคนโอ้โห อันนี้ต้องโดนเราแล้วแหละบอกเลยเรามันตัวตึงฮะ มาฝั่งนี้เหรอ เอาว่ะมาว่ะทุกคน จึ๊บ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  ปึ้ม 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 เฮ้ยเอาว่ะลูกซองว่ะ พันยาไหมพันยาก่อน มันอยู่ฝั่งนี้ครับ
First blood.
เรียบร้อยฮะ สามศูนย์ เก็บลูกซองฟรีครับทุกคนครับ บอกเลยว่าเรามาตึงครับเกมนี้นะครับ ของจริงอยู่แล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้บอกเลย ซื้อหมวกก่อนดีกว่านะครับ กันหัวอะไรอย่างงี้เนาะ ปึ้ม แล้วก็ ปึ้มโอ้โหแพ้สายฟรีอันนี้ก็ไม่เอานะครับ ไปครับทุกคน let's go ครับผม ปึ้ม วันนี้ผมเอาแบบว่าลูกซองที่แบบว่าเจมแจกมาด้วยนะครับ เป็นลูกซองดีแท็กเนาะ เพราะว่าเจมเขาแจกกล่องไปไงล่าสุดนะครับ ต้องจัดหน่อยละ นั่นแน่เอาว่ะ จะเปิดผมตรงนี้ด้วยเกินไปนะครับ ห้าวไปเป้าห้าวไปเป้า ฮะ นายห้าวไปปะเนี่ยฮะ มันชื่ออะไรนะซีซ่าปะ เฮ้ย เอาว่ะ เปิดโดยิงด้วยเกินไป เย้เอาว่ะ มีให้ดอกมงดอกไม้ด้วยนี่ครับ เฮ้ย ตอนนี้เมาค้างครับสักครู่ อุ้ย
First blood.
โอ้โห เมื่อกี้แบบว่าผมแบบลนนะครับ เมื่อกี้ลนนะครับ เชดเอาว่ะ วินเดียวทำเต้นกงเต้นไก่นะครับ ตอนนี้สกอร์เราค้ำคอครับน้องๆ เอาใหม่ได้ครับ ไปครับลูกซองครับผม ตอนนี้เจ็ดศูนย์ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องลองเจ็ดหนึ่งนะครับทุกคน เราจะไม่ซื้อเห็ดนะครับ เดี๋ยวมันลองนะครับ ปึ้มเขาให้นะครับ แล้วก็ปึ้มอะไรอย่างงี้เนาะ บอกเลยว่าของจริงอยู่แล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้คอยดู หมาเข้มให้ดูนะครับ สามเกมที่ผ่านมาก็น่าจะเข้มพอแล้วนะ เดี๋ยวเอาให้เข้มทั้งเจ็ดเกมเลยนะครับทุกคน ตาลายแล้วดิ ตาลายดิ ใช่ไหม น้องๆตาลายกันใช่ไหม เฮ้ย
First blood.
เวอร์ เมื่อกี้เวอร์ ผมเชื่อเลยว่าช็อตเมื่อกี้มันเวอร์ครับทุกคน จริง ผมเชื่อว่ามันเวอร์นะครับ อันนี้ผมชมมาเลยนะว่าเวอร์จริงครับช็อตเมื่อกี้ มันเห็นตัวผมนิดเดียวเองครับ เหมือนกับเกมสองเลยครับทุกคนครับ ที่ผมเห็นมันนิดเดียวแล้วผมยิงมันได้อะ ตรงโรงสีอะครับทุกคน จำได้ไหมเมื่อกี้ จำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ เหมือนกันเลยครับ ผมดูมุมกล้องดูรู้เลย เพราะว่าเมื่อกี้นะครับผมโผล่แค่นิดเดียว ไปครับทุกคน เอาใหม่ได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราวินอยู่แล้วนะครับ เราไม่แพ้มันอยู่แล้ว มันมาดักผมปะเนี่ย ดักปะ ดักอะเปล่า ไม่ดักว่ะทุกคน
Up a couple chips, I move so fast. I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ay. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, feeling seats up on the
เวอร์บอกเลยว่าเวอร์ครับ เต็มหัวนะไม่มีแดงเอ้ยไม่ใช่ไม่มีแดงดิเออแดงเถือกนะครับไม่มีเหลืองนะครับผมแดงเถือกแดงเถือก ซื้ออะไรดีไม่ต้องซื้ออะไรแล้วแหละนะครับของเต็มละสเต็ปจิงโจ้หน่อยละกัน ไปครับทุกคน let's go ครับ สองวิ Here we go here we go อีกสามวินครับทุกคน เราต้องตึงมือหน่อยละ เฮ้ยไม่โดนหัว เฮ้ยตัว เมื่อกี้ออกมาเล่นนอกวงเฉยครับทุกคน เฮ้ย
Blood.
ได้ไงวะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมงงนะครับผมงงจริงๆเมื่อกี้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงมันนะ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะครับ ไปโดนเฉย วัด อย่างวะ เฮ้ยผมงงจริงเมื่อกี้ ผมกะแบบว่ายิงเล่นอะไรเงี้ยจริงเมื่อกี้ผมกะว่าจะยิงเล่นจริงๆนะครับ ผมยังไม่เห็นตัวมันเลยด้วยซ้ำ เฮ้ยเวอร์เกินนะครับ โอ้โห มาเต็มหมดทุกคน อี พี นี้บอกแล้วว่ามาเต็มครับ เกินไปไม่ไหวเลยนะครับ ตึงจริงตึงจริงตึงจริง โอ้โหขิงตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันคือความจริงครับทุกคนเราต้องขิงนะครับอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยอย่างวะนี่เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันขึ้นอะไรวะเมื่อกี้โอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เมื่อกี้ผมไปกดโดนอะไรวะ เฮ้ย
Blood.
What อีหยังวะ เฮ้ยผมยังไม่ทัน อะไรเลยนะผมกะแบบว่ายิงลองเชิงเฉยๆ อีกแล้ว What ยิ่งกว่าโปรครับทุกคนบอกเลย ฮะ อีหยังวะ ผมงงจริงครับทุกคนเมื่อกี้งงจริงๆสองเกมติดเลยครับเฮ้ย เวอร์เวอร์จริง บอกเลยว่าเวอร์จริงครับ เฮ้ยตัว
Blood.
ขอโทษขอโทษโอ้โห แต่เราก็ชนะนะครับทุกคนครับ เฮ้ยเกินไป บอกเลยว่ามันเวอร์แปลกๆนะครับยิ่งกว่าโปรอีกนะฮะสองเกมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ win ที่ห้ากับ win ที่หก ผมงงตัวเองมากแล้วก็เมื่อกี้ผมไปกดปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะครับมันเด้งอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับงงเหมือนกันเนาะแต่ก็ชนะไปนะครับ เจ็ดต่อสองนะครับก็ถือว่าสกอร์สวยๆนะครับหกหัวแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนาะ damage นะครับก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับตามนี้เลยโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราออกไปดูมันดีกว่านะครับว่าจะร้องอะไรเราหรือเปล่าเนาะไปครับทุกคนครับ let's go ครับผมแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะแล้วก็ครับสำหรับ อี พี หน้าอยากให้พี่ครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบาย ปิ้ว โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ครับผมออกมานะครับมันก็พิมพ์ว่าผมนะครับว่าผมอัดตัวเนาะแล้วก็พิมพ์บอกก่อนครับแค่ตัว เดียวเองฮ่าฮ่าฮ่า เราพลาดครับตัวสุดท้ายนะครับผม พลาดครับขอโทษได้ไหมนั่นแน่เราต้องขอโทษมันก่อนนะครับแต่ว่ามันคุยดีนะมันไม่ด่าเราเหมือนคนอื่นๆนะครับทุกคนครับก็ถือว่าดีอยู่เนาะชื่ออะไรเนี่ยซีซ่าใช่ไหมซีซ่านะครับใช่ครับผมแล้วก็ครับส่งอันนี้ไปหนึ่งทีนั่นแน่ แล้วก็พิมพ์อะไรดีครับ แต่พี่ แพ้นะครับ เจ็ดต่อสอง เจ็ด สอง ปลอมตัวมาเปล่าเนี่ยแล้วก็พิมพ์บอกก่อนไม่ปลอมตัวมาครับ มาหาว่าผมปลอมตัวมาเฉยเกินไปนะครับผมออนให้ครับอ่อนให้เหรอโอ้โหยังพิมพ์ไม่ครบเลยนะครับ อ๋อหรอครับ นั่นแน่มีบอกว่าอ่อนให้ด้วยเกินไปนะครับแถเหลือเกินนะครับลองไม่เชื่อ ไม่เป็นไรครับพี่ เก่ง
With you.
อ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคนครับ แล้วนั่นแน่เราต้องคุยดีกับเขานะครับผมแต่ว่าที่มันด่าเรานี่ก็ไม่เชิงว่าดีนะครับทุกคนครับมาหาว่าเราไก่เฉยเกินไปนะครับผมแล้วก็ส่งอันนี้ไปหนึ่งที แล้วก็เดี๋ยวเราบอกมันดีกว่าครับว่าเราไปแล้วดีกว่าเนาะผมไม่อยากคุยกับมันนานครับเดี๋ยวมีประเด็นนะครับ ผมพูดอะไรวะเมื่อกี้นะครับต้องพูดว่าเดี๋ยวมีประเด็นปะไม่ใช่เดี๋ยวมีปันเด็นนะครับต้องพูดว่าเดี๋ยวมีประเด็นถูกไหมเออนะครับผมโอ้โหตอนนี้ลิ้นพันนะครับผมไม่น่าโง่ไปเชื่อเลยโอ้โห ก็พี่ โง่ไม่ใช่หรอ แล้วก็อันนี้ไปหนึ่งที กวนตีนนะครับตอนนี้ผมเริ่มกวนตีนมาแล้วทุกคนขอโทษด้วยนะอันนี้ขอปั่นนิดนึงนะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ยมันบอกว่าอ่อนให้นะครับบอกนะบอกก่อน อีอย่างของมันว่ามันยังพิมพ์ไม่ครบเลย พิมพ์ให้ครบก่อนครับพี่ชายฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้โง่ครับอย่าหลอน <laughs> ผมขำมาทุกคนแล้วก็ส่งอันนี้ไปหนึ่งทีครับ นี่นะครับแล้วก็พิมพ์บอกกันครับ ไปแล้วนะครับสุดหล่อแน่ๆแล้วก็พิมพ์ส่งไปครับผมไปแล้วนะครับสุดหล่ออะไรเงี้ยนะครับสวัสดีครับสุดหล่ออะไรประมาณนี้เนาะเฮ้ยปากแซ่บว่ะขอโทษครับ ไปแล้วนะครับ อีอีโอ้โหถือว่าสบายใจนะครับทุกคนครับชิวๆครับผม อี พี นี้ไม่โดนด่านะครับแต่แต่เราก็แบบว่าวอนโดนด่าเนาะไปครับทุกคนครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะแล้วก็ครับสำหรับ อี พี หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้ว